อย่าแปลกใจ ที่ผ่านมานานเท่าไร การเวลา ไม่อาจหมุนหัวใจเปลี่ยนไปจากเธอ คงเป็นไปไม่ได้ เมื่อใจ ผูกพันมีแต่เธอ แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รักวันนี้รักเธอพรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอรักเดียวใจเดียว ดังทะเล โอบกอดด้วยพื้นทราย และคงไม่มีใครพรากใจ ดวงนี้ได้ ไม่ว่าการเวลาจะหมุนผ่านไป ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกัน แม้จะนอนและฝัน ฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รักวันนี้รักเธอพรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้ว วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอรักเดียวใจเดียว แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รักวันนี้รักเธอพรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอรักเดียวใจเดียว ตอบแทนเธอรักเดียวใจเดียว
ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุณเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอก
สุภาพสตรีท่านสุภาพบุรุษ และท่านผู้มีเกียรติขาร็อกทั้งหลายคะ ในวันนี้ดิฉันหรือเรียกง่ายๆว่าป้าอีทอะค่ะ มีความปิติยินดีที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ในวันนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณ คุณพ่อและคุณแม่เจ้าบ่าว ที่ให้เกียรติหลานสาวดิฉันทำให้มีวันนี้ขึ้นมาได้ ก็อยากจะขอให้สองคนนะคะ รักใคร่ปรองดองกันนะคะ อยู่ด้วยความเข้าใจกันนะคะ ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ในชีวิตครองเรือนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ต้องมีความรักความเข้าใจ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคำว่าให้อภัยนะคะ จึงจะครองเรือนกันยั่งยืน ขอขอบคุณค่ะ
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆฮะ <laughs> จริงๆบอกตัวเองว่าวันนี้จะไม่ตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าเป็นคนที่ขึ้นเวทีค่อนข้างบ่อย <laughs> แต่วันนี้ตื่นเต้นมากขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ผมเองมีสิ่งที่อยากจะพูดก็คือว่า ในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมถือว่าเป็นวันที่พิเศษมากๆนะครับ กับที่ ครอบครัวของผมแล้วก็ครอบครัวของส้ม เรามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วผมก็ ผมเพิ่งรู้วันนี้นี่เองว่า ว่าแบบ ผมรักเขามากแค่ไหนนะฮะ
กับความรู้สึกกับพี่โยก็ ก็ถ้าไม่รักก็คงไม่แต่ง ก็รักโยเหมือนกัน แล้วก็จะพยายาม สัญญาว่าจะใจเย็นให้มากขึ้น แล้วก็ จะดูแลกันไปตลอดจนกว่าใครคนใดคนหนึ่งจะไม่ได้อยู่ดูแลกัน ขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไรฉันรักเธอ